สวัสดีครับ เชื่อว่าคนเลี้ยงปลาหลาย ๆ คนต้องเคยเจอปัญหานี้แน่ ๆ เลยนะฮะ คือน้ำในบ่อหรือในตู้เราเนี่ยใสแจ๋วเลยนะครับ แต่ทำไมปลากลับดูไม่สดชื่น ป่วยง่าย นั่นก็เพราะว่าเราอาจจะกำลังติดอยู่ในกับดักความเชื่อที่ว่าน้ำใสคือน้ำที่สะอาดเสมอไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในน้ำใส ๆ กันครับ คำถามก็คือ ในน้ำที่ดูใสสะอาดขนาดนั้นน่ะ มันมีอันตรายอะไรซ่อนอยู่อีกล่ะ บอกเลยว่าคำตอบของเรื่องเนี้ยอาจจะทำให้หลายคนต้องมองการเลี้ยงปลาในมุมใหม่ไปเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย เพื่อที่จะเข้าใจต้นตอของปัญหาทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าระบบกรองกายภาพกันก่อน ซึ่งนี่แหละครับคือตัวการที่สร้างกับดักน้ำใสขึ้นมา ระบบกรองกายภาพหรือที่เรียกกันว่า mechanical filtration เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือกระบวนการที่ใช้ดักจับของเสียชิ้นใหญ่ๆ ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่ว่าจะเป็นขี้ปลา เศษอาหารตะกอนต่างๆ หน้าที่หลักของมันก็คือทำให้น้ำใสขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้กันแพร่หลายมากๆก็คือ พวกนี้แหละครับ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ไม่ว่าจะเป็นใยแก้ว ใยกรองแบบต่างๆ filter mat สีฟ้าๆแปรงพู่ หรือแม้กระทั่งอวน ซึ่งทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกันเป๊ะๆเลยคือดักจับของเสียที่ลอยอยู่ในน้ำ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไอ้วงจรการกรองแบบดั้งเดิมที่เราทำกันอยู่เนี่ย มันมีจุดอ่อนตรงไหน คือต้องยอมรับว่ามันทำให้น้ำใสได้จริงครับ แต่มันก็สร้างวงจรปัญหาตามมาแบบที่เราอาจไม่ทันรู้ตัวเลย และนี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย พอวัสดุกรองมันดักจับของเสียไว้แล้ว ของเสียเหล่านั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันก็กองสะสมกันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ แล้วก็เริ่มอุดตัน หมักหมมเน่าเปื่อย จนสุดท้ายกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นเยี่ยม อยู่ในถังกรองของเราเอง สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ วิธีแบบดั้งเดิมเนี่ยปรัชญาของมันคือการดักแล้วก็สะสมของเสียเอาไว้ พูดอีกอย่างก็คือเราแค่ย้ายที่หมักหมมจากในบ่อมาไว้ในถังกรองแทน แต่พอมาดูฝั่งขวาที่เป็นเทคโนโลยี drum filter คนละเรื่องเลยครับ หลักการของมันคือแยกและกำจัดของเสียออกจากระบบน้ำไปเลยทันที คือตัดไฟแต่ต้นลมไม่ปล่อยให้มันเน่าตั้งแต่แรก แล้วเรื่องการดูแลรักษาล่ะ โอ้โห อันนี้คนเลี้ยงปลาน่าจะเข้าใจดีเลยใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายคือภาพที่เราคุ้นเคยกันดี การต้องมานั่งล้างวัสดุกรองเอง ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียเวลา บางทีก็เลอะเทอะสุดๆ แต่พอหันมาดูฝั่งขวาครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง drum filter เนี่ยเขามีระบบล้างตัวเองอัตโนมัติมาให้เลย ทุกอย่างมันเลยกลายเป็นเรื่องง่าย สะดวก แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ และนี่คือช่วงที่อันตรายที่สุดแล้วครับ เมื่อของเสียที่ถูกดักจับไว้ มันไม่ถูกเอาออกไปไหน สุดท้ายมันก็ไม่ต่างอะไรกับระเบิดเวลาครับ ที่นับถอยหลังรอวันเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสารพิษร้ายแรง กระบวนการมันก็เป็นไปตามสเต็ปนี้เลยครับ 1 เลย ของเสียอย่างขี้ปลาเศษอาหารถูกดักไว้ในกรอง 2. แบคทีเรียก็จะเริ่มเข้ามาย่อยสลายของเสียที่หมักหมมพวกนั้น และสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 ผลจากการย่อยสลายนี่แหละครับ ที่มันปล่อยสารพิษที่เรามองไม่เห็นอย่างแอมโมเนียและไนไตรท์ออกมาปนเปื้อนในน้ำ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมประโยคที่ว่าน้ำใสไม่ได้แปลว่าน้ำสะอาด ถึงเป็นความจริงที่คนเลี้ยงปลาทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลย เพราะความใสที่เราเห็นมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่ซ่อนหายนะเอาไว้ก็ได้ แล้วไอ้เจ้าแอมโมเนียกับไนไตรท์เนี่ยมันร้ายกาจขนาดไหน มันคือสารพิษที่ไม่มีทั้งสี ไม่มีทั้งกลิ่นครับ แต่เป็นอันตรายกับปลาแบบสุดๆเลยทำให้ปลาเครียดอ่อนแอและป่วยได้ง่ายมากๆ แม้ว่าจะมีปริมาณในน้ำแค่นิดเดียวก็ตาม นี่แหละครับศัตรูตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในความใส แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะในวันนี้เรามีนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหานี้ที่ต้นตอโดยเฉพาะเลย นั่นก็คือเทคโนโลยี Drum Filter จาก Aqua Best ซึ่งเข้ามาหยุดวงจรการเกิดสารพิษตั้งแต่ก้าวแรก หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ นั่นก็คือการกำจัดของเสียทางกายภาพทั้งหมดออกจากระบบโดยอัตโนมัติ ย้ำนะครับว่าก่อนที่ของเสียพวกนั้นจะมีโอกาสเน่าเปื่อยและเปลี่ยนสภาพไปเป็นสารพิษ หลักการทำงานของมันก็ฉลาดมากๆครับ คือน้ำจากบ่อจะไหลผ่านตะแกรงตะข่ายที่ละเอียดมาก ของเสียต่างๆ ก็จะถูกดักติดอยู่ที่ผิวตะแกรง พอระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่าตะแกรงเริ่มตันแล้วนะ ปั๊มแรงดันสูงก็จะฉีดน้ำล้างทำความสะอาดตะแกรงทันที แล้วก็ชะล้างของเสียทั้งหมดทิ้งออกไปนอกระบบเลยครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ เมื่อเราจัดการที่ต้นเหตุของปัญหาได้แล้ว สิ่งที่เราจะได้กลับคืนมาก็คือระบบนิเวศในบ่อปลาที่มีคุณภาพ และดีต่อสุขภาพของปลาอย่างแท้จริงครับ และนี่คือข้อดีที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ การที่เรากำจัดขี้ปลาและเศษอาหารออกไปก่อนเนี่ย มันเหมือนกันไปช่วยลดภาระให้กับระบบกรองชีวภาพของเราแบบมหาศาลเลยทำให้แบคทีเรียดีที่ทำหน้าที่กำจัดสารพิษตัวจริงเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักเกินไป แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายที่เราจะได้ก็คือ ปัญหาค่าแอมโมเนียไนไตรท์พุ่งสูง จะลดลงไปเยอะมาก คุณภาพน้ำก็จะนิ่ง เสถียรแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น ภาระในการดูแลล้างกรองของเราก็น้อยลงไปเยอะ และที่สำคัญที่สุดเลย ปลาที่เรารักก็จะแข็งแรง สุขภาพดี แล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะเปลี่ยนจากการต้องมาเหนื่อยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ตลอดเวลา ไปสู่การป้องกันปัญหาที่ต้นเหตุอย่างชาญฉลาด เพราะบางทีการเลือกใช้เทคโนโลยีที่ใช่ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่มันคือการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนร่วมโลกตัวน้อยๆที่เรารักครับ